สวัสดีครับ ก็วันนี้วันจันทร์ เราก็จะไปตีวอลกันต่อเลย โอ้ my god วันนี้ผมต้องตีอันดับที่ เอ่อ สิบอะไรวะ สิบแปดเลยนะครับ โอ้ อือหือ Inferno รูเดียวหมดเลย สุดยอด สุดยอดจริงๆ Clan Castle อยู่ตรงกลางด้วยนะ เอ่อ Town Hall ดาวเดียว ถ้า Town Hall ดาวเดียว Giga Bomb ไม่น่าจะแรงขนาดนั้นปะ ก็ถือว่ายังแรงอยู่นะครับ อืม ตียังไงดี ถ้าผมลง Archer Queen แล้วก็ยิงให้โดน Air Defense สองอัน สองอันนี้กับอันนี้ น่าจะยาก งั้นผมยิงด้านบนกับด้านล่างแล้วกันนะครับ น่าจะโดนง่ายกว่า เว้ยแต่ถ้ายิงมุมนี้จะโดน Air Sweeper สองอันนะ เอ่อ ผมอยากจะตีจากด้านไหนก่อน คือตีจากด้านล่างเนี่ย ก็ยาก เออ คือมันตัดยากด้วยมันเป็น โอ้ my god เพราะมันเป็นรูเดียวนะครับ ผมจะส่งคิงไปเดินรอบก็ไม่ได้ เพราะถ้าส่งคิงไปคิงก็จะตายใช่ไหม ผมอาจจะใช้เป็น Royal Champion แล้วกันนะครับ อุ้ยแต่ เอ่อ เราไปเซตก่อนแล้วกัน สิบสาม hour เออเดี๋ยวผมใช้ Late Middle ก็ได้นะครับ Late Middle มันรวดเร็วทันใจกว่า Builder Hut เราไม่ได้มีอะไรว่างนะครับ แต่ Builder Apprentice เราว่าง และเมื่อวานผมได้อัพนี่ไปด้วยนะครับ ไอ้เจ้า Lab เนี่ย Lab Assistant ผมอัพไปหนึ่งเลเวลเนาะ ห้าร้อยเพชร ก็ราคาโดนใจเหลือเกิน อุ้ย คริสต์มาสอะไรเนี่ย Open for Business Goblin are hard at work at their new workshop making toy time คืออะไร ก็ Go Battle Pass อะไร บอกทำไมวะ ผมจะใช้เป็น King หรือว่าแชมเปี้ยนดีนะครับ โอ้ดูตียากยังให้ได้สามดาว คือผมไม่ค่อยชอบ Inferno ดูเดียวอ่ะ มันแบบ มันรุนแรงเกินไป ไม่ใช้ King แล้วกัน เดี๋ยวใช้ Royal Champion แล้วก็มากดตรงไหนวะ นี่ครับ เอา King ออก Royal Champion ใส่ สัตว์เลี้ยงมีจำนวนจำกัดอีก ช่างแม่งเลย แล้วก็มา reinforce เราจะใช้เป็นบอลลูนกับยาพิษเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ สูตรนี้บวกยาแข็งหนึ่งขวดหรอ เออ ช่างมัน ไป น่าจะไหวนะครับ เราใช้ Archer Tower พูดผิด Archer Queen ยิงเป็นเส้นตรง แล้วเราก็ดูว่ามันจะเดินไปไหนนะครับ ถ้ามันเดินลงข้างล่าง เราก็จะตีจากด้านบนเนาะ อ่า โอเค ก็ตีจากด้านนี้ แล้วก็ส่งแล้วแชมเปี้ยนเข้าไปช่วย ตามด้วยนี่ ยาฟีดหนึ่งขวด โป๊ะ จะได้ โลนสแลมเตอร์ก็จะเข้าไปได้ข้างใน ฟีดหนึ่งขวด ยาบ้า ปาโล่ หางเคียนออกมาแล้ว โอ้ เป็นลาวาฮาว ยิงไฟเออร์บอลเข้าไป โดนทาวฮอลด้วย สวยจัด กดสกิลไปมั่วๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ค่อนข้างถ่วงเวลาได้ดีนะ เฮ้ย มาลุ้นกันนะครับว่าจะร้อยไหม น่าจะร้อยนะครับ ไม่มีพลาด คมอยู่แล้ว <laughs> เฮ้ย กับดักอะไรเนี่ย โอ้ยเยอะจังอะกับดัก <laughs> โคตรพ่อโคตรแม่กับดักว่ะ เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีพลาด โอ้โห ไม่เคยทำให้แคนผิดหวัง ไม่ ไม่เคยทำให้แคนผิดหวังว่าผมอะ โคตรโหดโคตรอันตราย แต่คือจริงๆ บ้านนี้มันก็ไม่ได้ยากนะ ถ้าเทียบเรื่องป้อมอูดอะ แต่คือผมตีไม่เก่งไงประเด็น ไหนมาดูดีกว่า ผม เขาผมก็มาตีเขา เอ้า ตอนแรกผมเห็นเหมือนสองดาว เอ้ย ตอนแรกมันเห็นหนึ่งดาว ทำไมกลายเป็นสองดาววะ บ้านยังเป็นของบ้านสิบสามอยู่เลยนะ ใส่ใส่ยัดยัดเข้าไปก่อนอะ <laughs> เอาเริ่มตีจากด้านบนนะเขาจะวาง Eagle นะครับ ซึ่งบ้านนี้คือแบบเหมือนสูตรหลอกให้แบบต้องเลือกอะว่าจะตีเอา Eagle หรือว่าจะต้องลงมาตีเอา Town Hall นะครับ เราเลือก Eagle ก่อนแล้วก็เดินเดินไปเรื่อยๆเนาะทหาร clan เป็น Ice Golem ก็มา slow ได้อยู่ โอ้โหเขาจะเป็น Super Witch นะครับ เนี่ยโคตรน่ารำคาญเลยนะระเบิด Town Hall มันกลายเป็นแบบ การ ยื้อเวลาแล้ว slow ไปในตัวด้วยโคตรดีโคตรโหดโคตรอันตรายนะโอ้แล้วเขาไม่ร้อยได้ไงวะเนี่ย อ๋อ Witch <laughs> แม่มดอะเรียกลูกน้องแต่ไม่เดินไปกับลูกน้องก็เลยโดนยิงอ้าวเขากดยอมแพ้เองเลยเหรอ เล่นต่อก็คือมีลุ้นได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่านี้นะ เผื่ออาจจะร้อยด้วยนะกระดูกเหลือโคตรเยอะเลยนะ งงว่ะ ไม่รู้เรานะครับไป เรากลับไปปล้นของเราดีกว่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนกลับมาเป็นใช้ King ก่อนนะครับเพราะเราจะเป็นเวลมันแค่ ยี่สิบหกอ้าวมันเยอะ King อีก King เจ็ดสิบห้าคือของบ้านสิบสาม ยี่สิบหกเพราะบ้านสิบสามของเราแชมเปี้ยนเต็มยี่สิบห้าก็คือเออแต่ผมชอบ King มากกว่าแค่นั้นแหละจบจบ หลังนี้มีอยู่ล้านหนึ่ง ไม่ตีก็ไม่ได้ปะ Inferno รูเดียวอยู่ด้านล่างนะครับงั้นเราก็จะ ให้ King เดินไปด้านบนแล้วกัน แล้วถ้าผมวางแม่นๆ คมคม คมจัดดู เบี้ยวนะครับไม่คมเลย ฮะอย่าบ้าดีเลย เฮ้ยฟีดไม่ทัน จบจัดว่าฟีดไม่ทันเนี่ย ร้อยอยู่เนาะ น่าจะร้อยนะครับ เขาเอากำแพงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สวยครับ สวยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม อันน่าจะเป็นทั้งหมดของวันนี้แล้วนะครับ ตีวอลแบบตึงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองวัน โหดว่ะ เดี๋ยวเราลองไปหาซ้ำช่วยคนอื่นแล้วกันถ้าเราไหวนะครับ เสียดายนะได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูว่าจะซ้ำหลังไหนแล้วกันนะครับ อู้แต่อันดับเก้าตีเหรอ หรือเขาจงใจตีให้ไม่ได้วะ สิบหกยังไม่ได้ตี สิบห้าไม่ได้ตี ฝั่งเราตียังน้อยกว่าอยู่นะครับ โอเค บ๊ายบาย